อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ด้วยนะ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ The Scenery Resort Farm เอ้ย Scenery Vintage Farm นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า Scenery Vintage Farm เนี่ยมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันกับเที่ยวซะบ้าง ก่อนดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ นี่เราทำงานเอง เราถือกล้องเอง เพราะว่าเขามีกล้องใหม่ของเขาเอง ไม่สนใจเรา อย่างนี้ดูน้องม้านะผม
น้อย
ทุกคน ทุกคน ใครอยากเห็นกระจูม้าไหม
น่าเกลียด
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราซูมให้ดู
แล้วซูมไว้ตรงนี้
สงสัย สงสัยทุกคนจะอดดู ใครอยากดูมาดูเองอันโทนี่ อันนี้เป็นม้าแคระ ไม่รู้มันแคระอะไร
แค่หู
อ่า มาแล้วมันมาแล้ว มันมาหาของกินแล้ว แต่เราไม่มีอะไรให้มันกินนะ อันนี้คือรูแปงเวอร์ชันโตนะครับทุกคน
ไอ้หนูนู่นนู่นนู่นตัวหนูเห็นปะไอ้ตัวผมหน้าหน้าม้าสีทองอ่ะ
อืม เดี๋ยวเราจะไปป้อนอาหารม้าแคระกัน เอาตัวไหนเอาตัวไหน
ไอ้อ้วนตัวนู้
เอาตัวนู้น เอาตัวนู้น เดินตาม เดินตาม นี่นี่เขาเดินตามเราแล้วเนี่ย เห็นไหม เขาเดินตามเราเนี่ย เธอมีเป้าหมายของเธอใช่ไหม
เรามีเป้าหมายของเราคือไอ้ตัวนู้นไอ้อ้วนมันไม่สนใจเราอ่ะ
ให้ตัวนี้ให้ตัวนี้สักชิ้นก่อน
ฮัลโหลทำไมหน้าตามันน่ากลัวจังวะ
ยื่นไปเลย ยื่นไปเลย
มันจะไม่งับมือเราใช่ไหม
อ่ะเธอยื่นไปเลย
<laughs> ฮัลโหล
ถ้าเธอบอกเธอจะป้อนตัวโน้น
เธอฟันมันน่ากลัวมากเลย ข้างบนนี่ ข้างบน
ดูดูคนกลัวม้าแค่นะทุกคน
ฟันมันน่ากลัว
นี่เดี๋ยวเราป้อนให้ดู
อ่ะ
ก็ยื่นไปตรงนี้
เอาน่าเห็นไหมฟันมันน่ากลัว
รูปหัว จับไม่ได้เหรอ ให้เราเราให้กินนะ เราจับไม่ได้เหรอ ดูดูเขามีความสุขกับการป้อนอาหาร
นี่ผมน้องเหมือนผมเรา สวัสดี ทำไมเราทำตาแป๋วใส่เราอ่ะ
อันนี้เริ่มไม่ค่อยกลัวแล้ว
เอ้ย เห็นหน้าน้อง
มันยื่นหน้ามาตาแป๋วเลย
เห็นหน้าน้องไหม
ต้องให้มาแล้วแหละ
เห็นไหม มันมันทำปากทำปากงี้
อร่อยเหรอ อร่อยเหรอ จริงป่ะ มันอร่อยจริงป่ะ ฮะ อร่อยจริงป่ะ ผมเราไม่นิ่มอ่ะ ไปใช้ไอ้นี่มาไหมครีมนวด
ครีมนวด
จะนิ่มๆหน่อย แสดงว่าตัวเนี้ย ตัวเนี้ยต้องเป็นพี่ใหญ่ ที่สามารถขู่ให้ตัวอื่นกลัวได้
แต่ไอตัวหนูอะตัวผม
เพราะมันมันมันไม่เข้าใกล้เลยเห็นไหม
ไอขนทองน่าต้องเป็นน้องเล็กสุดเพราะว่าตัวในตัวดำขีด เออ
พอแล้วมั้ง ไปได้แล้วพอแล้ว พอเถอะ เราอะพอแล้ว
คนบ้าอะไรทะเลาะกับหมาแคะ
ให้อันหนึ่ง มันหนี
ก็แสดงว่าตัวนี้เป็นพี่ใหญ่สุดใช่ป่ะแล้วตัวหนูเป็นน้องเล็กสุด นี่พี่ใหญ่ อันนี้พี่กลาง
เหลืออยู่สองอันไง
นู้ตัวนู้นน่าจะเป็นน้องเล็กสุดเพราะว่ามัน
เธอเธอต้องเดินไปให้มันได้แล้ว
นายนายได้กินจนอิ่มแล้วนะ อิ่มเกินไป ดูดูน้องน้ำปากน้องน้องน้องน้ำปากน้องบอก
ทำไงก่อนทำไงก่อน
น้องบอกเอามาเร็วๆมนุษย์กูเหนื่อยแล้วนะ
ผมสนใจครับ สนใจครับ แต่ผมขี่ไม่ได้ครับ ม้าตาย อันนี้คือน้องแกะที่รอ รอย่าเรา ซึ่ง แกะมีเยอะเหลือเกิน หญ้าเรามีน้อยเดียว ดูขนหน้านุ่มนิ่มมาก อันนี้เรากำลังจะไปให้หญ้าแกะ แต่ ถ้าเกิดใครไม่เคยให้ ต้องดูนี่ก่อน เมื่อได้หญ้าแล้วให้ชูขึ้นแล้วหมุนหมุน ไม่ใช่ ชูขึ้นแล้วเดินไปที่กว้างๆ ให้หญ้าโดยยื่นออกไปข้างลำตัว แกะแม่งไม่กินหญ้าตกพื้นด้วยนะทุกคน ดังนั้นเราต้องให้หญ้าดีๆ
ดูมันมอง
เดี๋ยวเราไปให้หญ้าแกะกัน ไปที่โล่งๆ ดูดูคนกลัวแกะ อ่ะเธอให้ก่อนเลย ให้ด้านข้างลำตัว เอาเมื่อกี้ลูก กดไข่ที่ไหน
มันน่ากลัวจะตาย เธอไม่กลัวเหรอ
เราไม่กลัว อันนี้ไปทางนี้ ทางนี้ไปทางนี้ ไปที่อื่นต่อเราอะ หนึ่งสอง สองสี่ไป
เรียกเราเหรอ
อันนี้คือยาทุกคน ใครอยากกินเนี่ยผมเก็บไปฝาก
บ้าบอจริง
แล้วก็เชิญออกไปก่อนครับผม
ให้ตากล้องไปก่อนเถอะ เพราะเมื่อกี้ก็ทำแกะเขาหลุดแล้วตัวหนึ่ง ได้บายเจ้าแกะ เหมือนเรายืนขวางทางอะ <laughs> แล้วแล้วมันก็วิ่งอ้อมอะ
มันรู้ทางเลย
มันรู้ทางดิ
มันเก่งมาก คนหัวคิวคนหัวคิว มันห้อยปะวะ
อะไรห้อย
ปืนมันห้อยปะวะ
คุณคิดไปเอง
เออต้องอย่างนี้สิเมื่อกี้มันห้อยอ่ะ ดูนะ แชมป์ไม่ไม่ใช่แชมป์ไม่ได้เก่งมาจากไหนหรอกยิงมั่ว
โอ้โห เกลียดการปัดหัวปืน ว้าย ว้ายตายแล้ว
ปืนมันห้อยไปสามสี่ดอกใช่ไหม
เขา
ดอกแรกมันย้อยลงอย่างนี้เลย
เขาอ้างเปล่า
โอ้เห็นก็ตา
เขาอ้างว่า
ล้มกี่ตัวสามตัว
สองตัว
สองหรือสาม
สอง
สองตัวเออ
อีกตัวหนึ่งไม่เห็นเพราะกระพริบตา
เราไปที่อื่นกันต่อดีกว่า
ไปไหน
ไปที่พักกัน
ไปที่พัก
ใช่ ซิลเวอร์การ์เด้น รีสอร์ท ไปเลย เจออีกแล้วครับตอนนี้เราถึงที่พักแล้ว เราพักที่ ซิลเวอร์การ์เด้น รีสอร์ท นะครับ สวยมาก แล้วก็ เขาบริการดีเจ้าของเดินมา บริการเราเองเลยนะ ให้มาส่งถึงที่เลยคือเป็นบ้านวิลล่าหลังหนึ่งเลยนะ นอนได้สองคนแล้วก็มีดาดฟ้าให้ด้วยอาหารเช้าเสิร์ฟถึงห้องเลยนะครับ ดีมากบรรยากาศร่มรื่นมากและเงียบมากด้วยสงบดี
นี่คือ hydro farm นะครับ เป็นฝั่งนี้คือ red oak เห็นไหมครับ red oak ส่วนอันนี้ผมว่ามันโตแล้วแหละ green oak เห็นไหมโอ้โห นี่ก็ red oak อันนี้โตกว่าเมื่อกี้นะนะอันนี้อนุบาลอยู่
เหมือนเดินเดินเกษตรผสมผสานอะวันเนี้ย รอดูนะสักวันจะสร้างฟาร์มแบบนี้มั้ง ไม่รู้วันไหนนะ ทุกคนทุกคน พี่เขาเลี้ยงนกด้วยดูดิ โคตรเชื่องเลย ไม่ไปไหนเลยเห็นไหม โอ้โห ไม่รู้เขาฝึกนกยังไงเนาะเชื่องที่ไหน สวัสดีทุกคนครับ วันนี้วันที่สอง ตอนนี้เราอยู่ที่เวเนโตนะครับวันนี้เรารับหน้าที่กล้องใหญ่ นะครับมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างเวเนโตนี่เป็นสถานที่สำหรับถ่ายรูป ใครอยากถ่ายรูปชิลๆชิคๆก็ต้องมาที่นี่นะ เวเนโต โอเคครับตอนนี้เราอยู่ในเวเนโตกันเรียบร้อยแล้ว ก็ ขอเป็นเปิดแมสบ้างปิดแมสบ้างแล้วกันนะแต่ยังไงก็ได้ยินอยู่แล้วแหละ อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ช่องเที่ยวซะบ้างเลยนะครับ เอาละ ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปที่ พิพิธภัณฑ์ถ่ายภาพ สี่มิติ
ลงมานี่ก่อนดีกว่า ป้าเห็นมุมนี้ป่ะ
อ่า ทุกคนดูนะ
ชัด
เป็น ส่วนที่ พ่นอย่างนี้มาก็สวยตลอดเวลานะ
ใช่
เอาละตอนนี้เราจะขึ้น ภาพสี่มิติของจริงแล้ว
Okay.
หลังจากอ้อยอิง มา เกือบสิบนาที โอเค เรียบร้อยแล้วกับ การถ่ายรูปของเราวันนี้ เอามาเป็นแกลเลอรี่ backlight นะครับผม แกลเลอรี่ backlight ตอนนี้เราอยู่ใน อ่า Veneto โฟร์ ดี Laser เฮ้ย ไม่ใช่ Blacklight ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆแล้วกันนะ ใครอยากเห็นอะไรต้องมาเองนะ มืดบ้างสว่างบ้างแต่สวยนะ
ว้าว
เป็นอาร์ตที่ใช้ได้เลย ดูนะครับ ดู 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 ดูเขาทำ ดูเขาทำเราออกจากแกลเลอรี่มาแล้วนะครับ ใช้เวลาในแกลเลอรี่ก็พักหนึ่งเหมือนกัน ไป เดี๋ยวเราไป
ฟาร์มกระต่ายและบ้านปลาคาร์ฟ
นี่คือจักรยาน จักรยานน้ำครับ คิดว่าผมนั่งแล้วมันจะจมไหม จม คนดูปลานะ ดูปลาว่ายตามเรือนะ โอ้สุดยอด สุดยอดจริงๆ นี่เรายังมาไม่ถึงไหนเลย เขามาแล้ว หาเรา ลองเดินมูฟไปทางนู้นดิ เขาจะตามเราไปปะ
เอาเว้ย
เฮ้ย เขามาเห็นไหมทุกคน เขารู้ว่าคนอยู่ตรงไหนแล้วเขาได้อาหาร ดูดิ ดูดิ มัน มันรู้อ่ะโยนไปกลางแม่น้ำเนี่ยเหมือนไม่ได้กินข้าวอะไหนพวกนี้ เดี๋ยวอนาคต อนาคตจะทำบ่อ บ่อปลาคาร์ฟแล้วเปล่า บ่อขี้ เดี๋ยวเราเดินต่อไปที่กวางซิก้า เธอหยิบตะกร้านิ้วก้อยไปทำตะกร้าเลย
วันนี้เราไม่กรีด
อ่า
ถ่ายอย่าถ่ายพุงฉันสิพระคุณ
เขาชูคอไปถึงไหนเนี่ย ตัวนี้ขนนิ่มมากเลย ขนนิ่ม
นี่คือช้าง นี่คือกวาง ช้างให้อาหารกวาง
ให้เราขี่ก่อนทีนึงเดี๋ยวเราให้กินหมดตะกร้าเลย หลังหัก
ว่าอะไรทะเลาะกับกวาง
จมูกมุ้มิบมุ้มิบมุ้มิบ ดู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 เขายืน เหมือนไอ้อ้วนไหม
ดูดู ดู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 
เหมือนไอ้แปงนะ
โคตรเหมือนเลย มันเกาะขาเราไม่ถึงตลกอ่ะ
โอเคจบแล้วกับเอ่อ เวเนโต้
หมดพลังงานมากเลยอะ
หมดพลังงานมากอยู่ที่นี่สามชั่วโมง อยู่ไปได้ไง
มันดูเหมือนมันจะไม่มีอะไรนะเว้ยแต่มันมี
เออเขาล้างให้เราอยู่ได้ถึงสามชั่วโมงอะแปลกนะ ใครอยากลองมาลองดูนะ
ถ้ามาแล้วอ่ะอยากให้อยากให้แบบว่าซื้อบัตรที่บัตรสองร้อยป่ะ
บัตรสองร้อยยี่สิบ
เออบัตรสองร้อยยี่สิบที่เข้าห้องสามมิติสี่มิติอ่ะเข้าห้องสี่มิติไปโอ้โหมุมถ่ายรูปเยอะมาก
แค่เข้าห้องสี่มิติก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนะ
ยอด ใช่ใช่
ถือว่าโอเคอ่ะคือทำมาสวยงามมากคุ้มแล้ว คุ้มถือว่าคุ้มแล้ว เดี๋ยวเจอกันไป ที่ใหม่แล้วนี้ไป